ปลาด้วยครับ
เดนิเอล สวัสดีครับ
บุมปลาปลาที่ตาพี่น้อง
ไปย่างบัดนี้ย่างพาพี่น้องไปเอาบุญไป
นั่งดังเขา
วัดอาจารย์ในเพิ่นอยู่ในภูจ้าอยู่ในป่ามื้อนี้มีผาป่าจ้าอยู่ทั้งวัด รถมาหลาย
รัตนมงคล
ไอ้ตรง
สวัสดีจ้าพี่น้องลาสวัสดีครับน้อง
ตั้งใจเซฟ
สวัสดีครับผม
ตั้งเซฟมาเอาบุญครับมื้อนี้มาผาป่าจ้า
เซฟมาบนมาทำแรงด้วยครับ
วัดอยู่กับธรรมชาติจ้า มีแต่ภูต้นไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่บนภูเลยจ้า ห่างจากหมู่บ้านมา จากข้างในหมู่บ้านมา5 กิโล
แม่ค่ะ สวัสดีจ้า
<laughs> แม่ค่ะเพิ่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วนี่จ้าโอ้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเฮ็ดต้มเส้นพี่น้อง
หวยพันพ่อสิเป็นก๋วยเตี๋ยว
โอ้หอยพันพ่อไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
นั่ง ชิมก่อนได้บ่เนี่ย
ได้
มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกัน เพิ่น
นี่ดีกับพี่น้ำสิ ฝากน้ำน้ำเลยนะคะ เรายับลังของข้างของ
ฝาก
ฝากน้ำไป
เอาวานไทยบ้านใด <laughs> อีหลีได้วังหันเนี่ย ได้บุญหลายๆเด้อจ้า พี่น้องมาเด้อมากินมีเกี๊ยวบ่เกี๊ยว มีเกี๊ยวหนองวัวซ้อบ่จ้าแม่โอ้เพิ่นมาแต่หนองวัวซ้อเพิ่นเด้นี่จ้า อ๋อจ้าจ้าร้านทองอสุวรรณจ้า
ไปเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
ขายหรอกโฆษณาเป็นโปรโมทไปในตัว
โปรโมทไปในโตเลยพี่น้อง มีอยู่ข้างร้านทองอสุวรรณพี่น้องวัวซ้อตลาดตรงข้ามตลาดน้องวัวซ้อแล้วนี่จ้า
อยู่ดีกินพี่อยู่คุณเด้อ
พี่พุ่นกะ <laughs> อ๋อ อันนี้อย่างนี้จ้า โอ้มีเกี้ยวจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินบุญผาป่าวัดถ้ำแล้ง บ้านโนนสว่างคุ้มภูพานทองนี่ละจ้ามีเกี้ยว มีเกี้ยวตาแซมเนาะมาเอาบุญน้ำกันเด้อจ้า เอาบ่ได้ น้องฝ่าย อันนี้ร้านตานะ <laughs> ร้านตานะผู้พันทองเพิ่นเอาขนมปี๊ดกับน้ำกับนมมาแจกจ้า ได้บุญหลายๆเด้อเยลาตานะ ร้านนี้ก็มีเกี๊ยวหมูแดงพี่น้องไม่กินมีเกี๊ยวจ้า
เอาขึ้นไป จังหันเนาะ มันไม่ผ่านขาวมาปกเนาะ
เอ้า โอ้ผลไม้ก็มีจ้าเยอะแยะเลย หน้าจ้าหน้าอุ้ยเราอาย <laughs> ผู้สาวได้นี่จ้า
ไปถึงกันแล้วเนาะอาย
<laughs> แล้วแต่งตัวแล้วไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ก็สวยสวยนะ ส้มตำจ้าพี่น้องอันนี้อยู่โรงครัว แต่แซ่บนะจ้าเนาะ ฮะ อาหารใส่จังหันจ้า ร่วมมือร่วมใจจ้าแม่ครัวจ้าอยู่โรงครัว พี่น้องมาเด้อมาเอาบุญผาป่าน้ำกันกับยายล้าน <laughs> ยายล้านได้นี่ปิดหนาอยู่นี่ <laughs>
ปานนั้นไป ไปลอยอังคาร เพิ่นละบ่บอกว่าลงไปเพิ่นนั่นบ่ว่าสิถ่ายรูปเฮา
เนี่ยจ้าพี่น้องศาลาเพิ่นศาลาหลวงปู่เพิ่นอยู่เทิงภูศาลาอาจารย์ ตอนนี้ทุกคนเพิ่นก็เตรียมตัวสิใส่บาตรจ้าพระอาจารย์สิลงมาบิณฑบาตจ้า
สมควรปากเลย เท่น้ำเท่ทา ไปได้ไป ถอดรองเท้าเด้อ อ่านเจ็บ ตรงนี้วาง บ้านเดียวกันทำไมจะไม่วาง แย่กันแข้งก็ได้แข้งกิน
ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้ลงมาบิณฑบาตแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
แข้ง
ไม่ใหญ่
จ้าไปแข้งกันแข้งเอาเลย ใจ บ่ได้
จะเอาขนมใส่ถัง
งานแล้ว ค่ะ ปวดหลาย กำลังนะ กำลังโค้มนะกองโค้มไปปันหลาย แต่สิใส่กับบ่ว่าแม่เขาเจ้าสิได้แบ่งให้ ไปไป ถ้าแม่พูดติดกูก็ตายแล้วป่านนี้
ต้นเงินจ้าพี่น้อง ต้นผ้าป่า ต้นเงินท่านได้มาครบ หลายๆเด้อจ้า ได้บุญหลายๆเด้อ พี่น้องมาเด้อจ้ามากินบุญโลงท่านน้ำเพลินบุญผ้าป่าจ้าวัดถ้ำแล้ง
ลูกไปคุณเลยไหม
สิพามาเมืองคนลวกเส้นพี่น้อง น้ำซุป น้ำซุปยั่วๆพี่น้อง
เดี๋ยวหนูเดี๋ยว
น้ำลวกเส้นด้วยนี่เดือดบุบบุบบุบ เกี๊ยว มีเกี๊ยว มันไก่สิพาเมืองเพิ่นเฮ็ด ได้บุญหลายๆได้แม่เด้อมาเด้อพี่น้องมากินเพิ่นแจกขนม ไปเอาแม่ละ ย่างไปเอารถลาพุ่น คุณแม่ลามใหญ่นะ นั่นแน่ขนม ตอนนี้เริ่มเพิ่นเริ่มแจกขนมโรงทานแล้วจ้ามี
อยู่บัดนี้
แม่ค่ะแม่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็แม่ค่ะได้นี่น้อยๆนี่แม่ค่ะ
เอาดิ
นั่นเดน้ำส้มน้ำส้มเขาเอาไอ้นั่นไปเอาไหมเขาไอ้ย่าย
ชมไผ แจกซ่าซ่าอยู่พุ่นน่ะ บ่มีลูกหลานยิ้มเอายิ้มมา
ขอโทษแม่
เอาหลอดไปด้วย
เอาบุญ ขายดีขายดี ขายดีมากๆเลยจ้าพี่น้องร้านมี
เอาลายบ่ เอาลายบ่เจ้า
บ่แม่จ้ะ
เอาค่อยกินแซ่บ
จ้า
เทียมมาได้มาลงทุนให้ซอยก็ได้สิซอยสุดที่ บ่มีผ้าขาด ขาดนี้มัน